ค่ะ มีบางคนที่ตั้งใจแก้ป้ายทะเบียนเพราะบอกว่าเลขที่ได้ไปเนี่ย
อืม
มันไม่ถูกโฉลกนะคะเป็นเลขที่ไม่ดีแบบนี้ค่ะเอาทองคำเปลวไปติดบ้างเอาปากกาเมจิกไปเขียนบ้างนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการไปสกรีนลวดลายกราฟิกลงในป้ายทะเบียนรถจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าป้ายธรรมดาธรรมดาของคุณเนี่ยมันคือป้ายทะเบียนที่ประมูลมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปลอมแปลงเลียนแบบเอกสารของทางราชการเช่นเดียวกันมีโทษนะคะคุณผู้ชมปรับสูงสุดไม่เกิน
อืม
2,000 บาทและหากตรวจสอบพบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมอีกอันนี้ก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานปลอมแปลงเอกสารราชการมีโทษจำคุกตั้งแต่
อืม
6 เดือนถึง 5 ปีปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาท โดยเจ้าของรถคันใดที่ใช้รถมานานแล้วค่ะอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นโอเคเลขถูกโฉลกแล้วแหละแต่ว่าป้ายทะเบียนมันชำรุดแตกนะคะหรือว่าคือหลุดร่อนแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะไปติดต่อขอรับแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ที่สำนักงานขนส่งที่รถคันนั้นจดทะเบียนอยู่นะคะโดยสามารถจะรอรับป้ายทะเบียนรถใหม่ได้ภายใน 15 วันทำการหรือถ้าเกิดว่าคุณได้ป้ายทะเบียนมาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าอุ๊ยเลขนี้เนี่ย มันไม่ถูกโฉลกฉัน ก็สามารถที่จะไปขอยื่นเปลี่ยนป้ายทะเบียนได้เหมือนกันนะคะอย่าทำเองโดยพละการเพราะว่ามันมีโทษตามกฎหมายค่ะเพราะฉะนั้นทางกรมการขนส่งทางบกนะคะก็
ค่ะ
ครับ
ออกมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงไหนๆพูดถึงเรื่องของการขับขี่แล้วฝากบอกอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะคะเมื่อวานเพิ่งทำถนนหนทางกับจอยจราจรไปใบขับขี่ที่หมดอายุในช่วงนี้นะคะตอนแรกเนี่ยจะให้ใช้ได้ถึงวันที่31สิ้นเดือนกันยายนนะคะ 30
ค่ะ
30 ฮะครับ
กันยายน แต่ว่าตอนนี้จากสถานการณ์โควิด -19 กรมการขนส่งทางบกอนุโลมให้ใช้ได้จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
อืม